หนักมากเลยทุกคนเนี่ยใส่แก๊สนี่หนักมากเลย ผมได้แบบนี้แหละครับ เฮ้ยเดี๋ยวใส่สลักก่อน ใส่สลักนี่แหละครับ ใกล้ๆเอ๊ะ ต่อเข้าไปเลยครับ แล้วบอกยิง ใส่บูทแล้วครับนี่ ต้องแหวกนี่ใส่เลย พอ เดี๋ยวซีนมาใส่ แค่เสมอ บูทตัวนี้ผมตีเอามันเข้าง่ายเปล่าทุกคนไปใส่ดู เนี่ยเข้าได้อยู่แล้วทุกคน เนี่ยครับปรับเพลาผมเบื่อปรับเพลานี่แหละครับยิงเข้ายิงออกตั้งหลายรอบกว่าจะได้ เนี่ยรวมไปอีกแล้ว เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ ปรับพอดีแล้วครับตีริมเลย คลายน็อตออกแล้วก็ตีริมเลย พอแล้วก็ยิงน็อตเข้าให้มันแน่นก็พอ ดูเข่าเลยเว้ย พอดีแหละแค่นี้คือหนืดหนืดนิดหนึ่งพอ เดี๋ยวโหนช่วยหน่อยเนาะเดี๋ยวน็อตมันคลายน็อตมันชอบคลายครับ พอแหละ หนืดไว้แป๊บเดียวก็หลวมแล้ว